เมื่อใดก็ตาม ที่เราเอาใจไปไว้นอกตัว ส่งใจไปนอกตัว เมื่อนั้น สิ่งต่างๆในโลกนี้เนี่ย ที่มันไม่เที่ยง มันมีการเปลี่ยนแปลง มีการแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา มันจะไหลเข้ามา บุกเข้ามา โจมตีเราทางตาเขาเรียก จักษุทวาร จักขุทวาร โจมตีทางหู เรียกว่าโสตทวาร เข้ามาโจมตีทางจมูก จมูก ฆานทวารถูกต้อง โจมตีทางปาก ชิวหาทวาร โจมตีทางกาย เก่งจังเลย ลูกใครว่า เมื่อโดนโจมตีแล้วเนี่ย ตา โจมตีทางลูกในตาเรา เขาเรียกว่าจักขุ คือการมองเห็น ภาพ รูป ที่พอใจ อย่างหนึ่ง รูปที่ไม่พอใจอย่างหนึ่ง มันทำให้เกิดผลทางใจของเรา ถ้ารูปที่พอใจเป็นไง เกิดความรัก เกิดความชอบ เกิดความหลง ถ้ารูปไม่อยากดูเลย น่าเกลียด น่ากลัว น่าชัง ทำให้ใจของเรา เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้น เมื่อใดก็ตามที่เราส่ง ใจออกไปนอกตัว เมื่อนั้น ความทุกข์เกิด และความทุกข์เกิดนี่เองที่เป็น เหตุแห่งความทุกข์ ที่ภาษาพระเรียกว่า สมุทัย อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ทุกข์ เอามรรคก่อนเลยนะ มรรคเป็นใครเหรอ เธอหมายถึงมรรคไหน มรรคมีองค์8จ้า ไม่ใช่มาร์คสเปนเซอร์ เมื่อใดก็ตามที่เราส่ง ใจเราไปนอกตัว เหตุแห่งทุกข์เกิดแล้ว แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม ที่เราเอาใจมาไว้ในตัว ไว้ที่ศูนย์กลางกาย มรรคมีองค์แปดมีองค์แปดเกิดขึ้นแล้ว และนั่นคือเหตุแห่ง นิโรธ เหตุแห่งความสุข เหตุแห่งความดับเย็น วางใจเข้าไปกลางนั้นเรื่อยๆ นิ่งๆเข้าไปเรื่อยๆ เราก็จะพบดวงประถมมรรค ที่พระเดชคุณหลวงปู่บอกว่า เป็นเอกคยตา เป็นทางสายเอก เพราะฉะนั้น ที่หลวงพ่อสอนง่ายๆ ไม่ให้พวกเราเนี่ย รู้สึกว่ายากในการปฏิบัติธรรม สรุปสั้นๆก็คือเอาใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7และนั่นคือการปฏิบัติอริยสัจสี่เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจเจ้าค่ะ
ทำได้ไหม
ทำได้เจ้าค่ะ
สาธุ